สวัสดีครับสำหรับ เทรดทองสั้นทีมโรนินนะครับวันนี้จะมาสอนเป็น EP ที่ 3 นะครับ ในการเทรดทองสั้นโดยการเกิด price action นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาสอนเทรด price action ที่เกี่ยวกับการสวนเทรนนะครับ ว่าเราควรจะเข้าจะออกยังไง นี่ครับอย่างเช่นในรูปนะครับเกิด price action คือแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวนะครับ ราคาก็ต้องลงมาคือ sell นะครับแต่ว่าเทรนเป็นขา buy ครับคือขาขึ้น แต่เราในจังหวะนี้เราควรเข้าหรือเปล่าแต่ทางเทรด ทีมโรนินของเรา มีเทคนิคที่ว่าน่าจะกลับเทรนนะครับ โดยการที่ ดูจาก 1 อยู่แนวต้านสำคัญครับถ้าดูทาง Time Frame H1 ก็จะเห็นว่าแนวต้านนี้ราคา วิ่งชนถึง 2-3 ครั้งยังไม่ผ่านนะครับ แล้ว 2 เกิด price action ในระหว่าง ที่ชน แนวต้านพอดีนะครับราคามีสิทธิ์ ทำราคาลงมาได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราก็อย่าประมาทนะครับการเล่นเทรด forex ของเราเราก็ต้องมีการ stop loss อยู่ที่ 1896 ครับ จะมีการ stop loss ป้องกันตัวเองไว้ด้วยครับต้องปัน เงินของตัวเองไว้นะครับ ราคาจะเป็นยังไง จะลงหรือจะ sell ตอนนี้ราคาขึ้นไปเราเปิดไม้แรกคือ ตามสูตรคือไม้แรกก็ต้อง พอกลืนกินแล้วเราก็ต้องเปิดราคาที่1นะครับ แต่เมื่อชนแนวต้านอีกครั้งเราก็เปิดราคาที่2ครับ ดู volume นะครับ volume ถือว่ามีการเทรดในตลาดที่ volume การซื้อขายที่ดีนะครับ แปลว่าไม่มีการเทรดที่ รู้สึกว่ามีนายทุนใหญ่หรือเจ้ามือใหญ่เข้ามาเล่นนะครับแปลว่ามีการเทรดกันจริงๆดูกันดูครับ ว่าราคาจะ ลงตามที่ พูดไว้หรือเปล่า ลองมาดูกันครับ